ในลาภคฤหิกาชาดก ท่านบอกไว้ว่า มิใช่คนบ้า ก็ทำเป็นคนบ้า มิใช่คนส่อเสียด ก็ทำเป็นคนส่อเสียด มิใช่นักแสดง ก็ทำเป็นนักแสดง มิใช่คนตื่นข่าว ก็ทำเป็นคนตื่นข่าว คนที่ทำอย่างนี้ย่อมจะได้ลาภจากคนงมงายทั้งหลาย นี่เป็นคำสอนสำหรับท่าน ตามใจความนี้เป็นการแนะนำถึงวิธีการที่จะหลอกลวงคน มีโรคระบาดอยู่อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นคราวๆ แล้วก็หายไป และเป็นเฉพาะในหมู่คนพวกหนึ่งเท่านั้น โรคนั้นคือ โรคตื่นผู้วิเศษ ซึ่งทางพระเรียกว่ามงคลตื่นข่าว โรคนี้เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ต้องรักษา ไม่นานก็หายไปเอง แต่ผู้ที่เคยเป็นโรคนี้มาและเสียเงินเสียทองไปมากแล้ว บางคนก็เข็ด บางคนก็ไม่เข็ด ยังไปติดโรคนี้ทำให้เสียเงินเสียทองอีก บางทีถึงกับเสียตัวก็มี อาการของโรคนี้ก็คือ เมื่อมีข่าวว่าผู้วิเศษหูทิพตาทิพย์ พระอรหันต์พระขลัง หรือแม้แต่ต้นกล้วยออกผลมาผิดปกติ บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ สัตว์ผิดปกติมีที่ไหน ก็จะแห่กันไปขอหวยขอเบอร์ ขอน้ำมนต์ ขอให้ร่ำรวย ขอสารพัด ยอมเสียเงินเสียทอง เสียเวลาไปหา ใครพูดก็ไม่เชื่อ ห้ามก็ไม่ฟัง กว่าจะรู้ว่าถูกหลอกถูกต้ม ก็หมดไปมากแล้ว และออกปากบอกใครก็ไม่ได้ ต้องเก็บไว้ในใจคนเดียว คนที่เป็นโรคนี้ไม่ใช่มีเฉพาะคนด้อยการศึกษาเท่านั้น แม้คนที่มีดีกรียาวเหยียดก็ยังเป็นโรคนี้ไปด้วยไม่น้อยราย คนที่ติดโรคนี้พระท่านเรียกว่าคนงมงาย คือคนที่หลงผิดเข้าใจผิด หรือคนที่คิดว่าตัวเองฉลาด ตัวเองรู้ดีในเรื่องนี้ คนที่ฉลาดมีดีกรีแต่ดื้อนี่แหละ หลอกง่ายหลงง่ายกว่าชาวบ้านธรรมดา และถูกหลอกอย่างสนิททีเดียว บางทีนอกจากถูกหลอกแล้ว ยังถูกใช้เป็นเครื่องมือหลอกคนอื่นต่อไปด้วย วิธีหลอกคนให้มานับถือ หรือนำทรัพย์สินมาบำรุงบำเรอตัวนั้นไม่ยาก คนที่ทำไม่ต้องคิดกลอุบายอะไรมาก เพียงใช้ความกล้าทำเพียงอย่างเดียวก็สำเร็จ เพราะรู้อยู่ว่าคนโลภกับคนหลงสองประเภทนี้หลอกง่าย โดยแสร้งทำให้ประหลาดประหลาดผิดคนทั่วไป ผิดพระทั่วไปนิดหน่อยเท่านั้น คนก็แห่กันมาหาแล้ว คือทำเป็นเหมือนคนบ้า พูดจาเลอะเลอะเทอะเทอะบ้าง คนเขาก็เอาไปตีเป็นหวยกันเอง ทำเป็นคนรู้ลึกซึ้ง พูดถึงคนนั้นคนนี้ โดยเฉพาะคนใหญ่คนโต คนทั่วไป ไม่ค่อยได้รู้เรื่องของเขา แต่ผู้นั้นพูดถึงอย่างกับรู้เรื่องของเขาดี คนก็เข้าใจว่าเป็นคนหูทิพตาทิพ รู้เรื่องต่างๆที่คนทั่วไปไม่รู้บ้าง ทำเป็นคนเคร่งบ้าง ทำเป็นคนไม่สนใจใครบ้าง ทำเป็นคนใหญ่โต จะไปไหนมาไหนต้องมีคนแวดล้อมมากๆบ้าง จะทำพิธีก็ต้องจัดฉากดูให้ดีให้สมเกียรติบ้าง ผู้คนเห็นเข้าก็ศรัทธาเลื่อมใสในตัวผู้นั้น ทั้งๆที่เป็นการแสดง เป็นการจัดฉาก เป็นการโกหกกันซึ่งหน้า แต่คนงมงายก็เหมือนกับคนตาบอดนั่นแหละ เห็นก็เหมือนไม่เห็น จึงถูกเขาหลอกเอาอย่างง่ายดาย โรคตื่นผู้วิเศษย่อมหมดไปไม่ได้ ถ้าคนงมงายยังมีอยู่ ความงมงายทำให้เสียรู้คนและเสียประโยชน์ ถ้ายอมเสียเวลามาใช้สติปัญญาไตร่ตรองให้รอบคอบ นึกถึงหลักความจริงต่างๆ ย่อมจะรู้ได้ในไม่ช้าว่าอะไรของจริง อะไรของปลอม เพียงอย่าใจเร็วด่วนตัดสินใจเชื่อเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อมีศรัทธาความเชื่อก็ต้องมีปัญญาประกอบ ต้องพิจารณาถึงเหตุถึงผลของสิ่งที่เราเห็นของสิ่งที่เราประสบว่า ควรเชื่อ ควร รับฟังแค่ไหนเพียงไร เพราะฉะนั้นศรัทธาต้องมีปัญญาประกอบ หากศรัทธาไม่มีปัญญาก็จะเชื่ออย่างไร้เหตุไร้ผล แล้วก็อาจจะถูกหลอกลวงได้โดยง่าย ขอเจริญพร